สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผม เมื่อคืนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเปิดรังนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาครับเจอกับทางบาร์เซโลนาครับผมแห่งถิ่นคัมป์นูที่เราไปเสมอมาครับเพื่อนๆที่เราเอาตัวรอดออกมาได้ เออใช่ แต่เมื่อคืนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราชนะบาร์เซโลนาฝังมันคาบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดครับสองประตูต่อหนึ่งเราเข้ารอบยูโรป้าต่อไป ลุ้นเส้นทางสี่แชมป์ครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีนี้นะ เออ ช่วงหลังๆ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผมก็นี่เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับผมคลิปแรกเนาะนะครับสองหนึ่ง ตัวจริงนะครับผมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนะครับผมมาพร้อมกับผู้รักษาประตูดาวิด เดเคอาเนาะเซนเตอร์นะครับสองคนแน่นอนครับเป็นเซนเตอร์ที่ดีที่สุดของเราณตอนนี้ครับราฟาเอลฟารานจับคู่กับลิซันโดมาติเนสครับพร้อมขนาบข้างซ้ายขวาด้วย ลุคชอครับผมกับทางอารอนวานบิซาก้าคู่หูแดนกลางตรงนี้นะครับผมเอริกเทนฮากยังไม่ใช้ทางซาบิเซอร์ตัวใหม่นะครับใช้เป็นทางคาเซมิโร่จับคู่กับเฟสด้วยความเข้าขา ไม่ว่าจะเป็นในทีมชาติแล้วก็ฟอร์มของเฟสที่ยังคงดีอยู่นะครับ แล้วนะครับผมจอมทัพเบอร์สิบวันนี้นะครับใช้เป็นทางจาดอนซานโชซึ่งกลับมาจากอาการทุกๆอย่างที่เอริกเทนฮากเขาแก้ไขแล้วนะครับ ปีกซ้ายวันนี้ใช้เป็นมาคารัฟฟอร์ดปีกขวานะครับผมวันนี้หน้าฝั่งขวาดีกว่านะครับเป็นทางบรูโน่เฟร์นันเดสส่วนหน้าเป้าวันนี้ครับวูดวอลคอร์ดครับโอ้โหพลังงานแดนบนเยอะมากสำหรับวูดวอลคอร์ดนะชมได้นะครับทั้งทีมวันนี้นะครับสำหรับลูกที่เสียประตูที่เป็นจุดโทษอันนั้น ให้ได้เลยนะครับจุดโทษไม่ว่านะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ทางอ่าบาร์เซโลนานะครับผมผมจำชื่อไม่ได้นะคือพลิกเหลี่ยมดีมากนะครับเหลี่ยมได้เปรียบแล้วก็บรูโน่เฟร์นันเดสก็คือเอามือไปฉุดนั่นเองนะครับเรียบร้อยจุดโทษแต่ดาวิดเดเคอาแม่งสัตว์โดดถูกทางแล้วกระโดดถูกทางแล้วเซฟถูกแล้วแต่ ลูกมันไม่หนีประตูนะครับฉลับเสาเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่นาทีที่ สิบห้า สิบหก นะครับแต่หลังจากนั้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเอาประตูคืนนะครับจนถึงครึ่งเวลาหลังครับเอริกเทนฮากได้เปลี่ยนแผนทุกอย่างเลยนะครับเปลี่ยนแผนเลยนะครับผมเอาวอลคอร์ตออกส่งทางอ่า <coughs> เจ้าหนูอะไรนะเลโอนาร์โด กานาโชลงมานะครับหลังจากนั้นเกมเปลี่ยนเลยครับสลับเอาแรดฟอร์ดไปยืนหน้าเป้าเอากานาโชไปยืนฝั่งขวาเอาอ่าซานโชไปซ้ายนะครับผมแล้วเอาจอมทัพเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสหลังจากนั้นเกมดีขึ้นมากเกมดีขึ้นมากจนกระทั่งเรามาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากมหาเทพร่างทองนะครับเหมือนจับฉลากได้วันนี้เฟสนะครับเพราะว่าเราอ่าได้ลูกประตูตีเสมอนะเฟสสำคัญมากลูกนั้นแม่งยิงโคตรคมมึงยิงอย่างนี้ทุกเกมได้ไหมเฟสมึงไม่ต้องยิงเหมือนเกมเจออะไรนะเลสเตอร์ยิง สามสี่ ทีแม่งไม่เข้าอะไรประมาณนั้นโอ้โหแม่งเกินไปนะครับส่วนลูกที่สองครับผมเป็นการ ที่เราต่อบอลขึ้นมาฝั่งซ้ายได้สวยมากนะครับ หลังจากนั้นครับ ตบเข้ากลาง อิฟอ่าใครนะยิงครั้งแรกกานาโชยิงนะครับ ติด เฟสยิงติดจนบอลทะลักมาถึงแอนโทนีที่ลงมาเป็นสำรองนะครับ แทนที่ทางอ่าชาดอนซันโชนะครับโอ้โหเอียงซ้ายเน้นๆนะครับผม สองหนึ่ง หลังจากนั้นเกมโหมเลยครับ บาซ่าพยายามโหมบุกเราพยายามรับนะครับ จนจบเกม เก้าสิบ นาที เป็นชัยชนะ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คาบ้านโอทับสออ่าโอทับฟอร์ดที่แฟนผีแม่งชื่นใจมากครับ เข้ารอบยูโรป้ายังลุ้นใน สี่ แชมป์อยู่นะ ยังลุ้นอยู่นะพรีเมียร์ยังมีลุ้นนะ ถ้าเกิดว่าไอหัวตารางสองคนมันพลาด เราสามารถขยับขึ้นไปได้ เออ ส่วนนะครับผมยูโรป้าเราเข้ารอบครับ เข้ารอบแล้ว ลุ้นแชมป์ยูโรป้าต่อไปนะครับ ส่วนนะครับผมอีก สองสาม วันนะครับ ก็จะเป็นทางชิงถ้วยคาราบาวครับ กับทางนิวคาสเซิลเรามาดูกันว่านิวคาสเซิลจะฉุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้อยู่หรือเปล่า เออ ส่วน เอฟ เอ นะครับผมเราก็อย่างรู้ๆกันครับ เราจับเจอทีมเล็กอะครับเพื่อนๆ ยังไงแม่งเข้ารอบ เชื่อผมนะ เอฟ เอ ยังไงแม่งเข้ารอบจับเจอทีมเล็กนะ วันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปสั้นๆ สี่ นาที ห้า นาทีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ